โอ้ sexy lady ฮีอาฮีอาเฮ้ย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 กังนัมสไตล์ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รายการ เทยแถมทองก็จะมา เอ่อ เปิดกล่องแกะกล่องกันอีกแล้วนะครับ นะคะ ก็นี่นะคะ เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก นี่เลย ลุ้นกันไหมว่ามันคืออะไร นั่นก็คือ iRemote ไฟว์ นั่นเอง นะคะ ก็จะมี สี่ แถว ห้า แถว สิบ แถว อย่างที่เขาพูดพูดกันนะคะ ไม่ใช่นะคะ นั่นก็คือ นี่ค่ะ iPhone ไฟว์ นี่จ้ะ iPhone ไฟว์ ถูกต้องไหม นี่นะจ๊ะ เราก็มาแกะกล่องกันเลยแล้วกันนะจ๊ะ เราก็ได้ทำการ เขาเรียกว่าอะไร กรีดเอาไว้แล้วเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นนะคะ หกสิบสี่กิกะไบต์ เห็นหรือเปล่า หกสิบสี่กิกะไบต์ นะจ๊ะ แล้วก็ สีดำก็จะเป็นกล่องสีดำ สีขาวก็จะเป็นกล่องสีขาว ก็เปิดกันมาเลย เราได้ทำการ กรีดเอาไว้เรียบร้อย แต่ก็ยังไม่เห็นเหมือนกันว่าข้างในเป็นอย่างไร ก็จะเปิดออกมาดู ตึ๊ด กล่องเรียบร้อย เปิดออกมาก็จะพบกับ iPhone ห้า ซึ่งมันบางมาก บาง บางจริงๆ แล้วก็เบามากด้วย เห็นไหมเอ่ย ทั้งบางทั้งเบานะครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะพลาสติกออก เดี๋ยวเรื่อง เรื่องรีวิวเรื่องอื่นค่อยว่ากัน ตอนนี้ขอแกะกล่องกันนะครับ ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวจ๊ะ งง เดี๋ยวคะ งง งงเหมือนกัน โอเค เราก็มาเปิดดูว่ามีอะไรบ้าง ก็จะเป็นคล้ายๆคู่มือปกติ มีอะไรอยู่ในนี้ นะจ๊ะ ก็มี นี่ ที่จิ้มซิม ก็ เปลี่ยนไป ทำไมไม่เป็น Liquid Metal เหมือนเดิม มันเป็น เหมือนเดิมเหมือนเดิม มันไม่ใช่ Liquid Metal เหมือนตอน iPad The New iPad แล้ว เปลี่ยนไว้ก่อน ข้างในก็จะมี ข้างในก็จะมีสติ๊กเกอร์ Apple ใบอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เป็นวิธี บอกการใช้เล็กๆน้อยๆ ซึ่งเราทุกคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วใช่ไหมจ๊ะ ถูกต้อง โอเค ต่อไปสิ่งที่ให้มาใหม่ก็คือนี่นะจ๊ะ สวยไหม เป็นหูฟัง แบบใหม่ EarPod ใช่ไหมที่เขาเรียกกัน แต่คงไม่แกะให้ดูเพราะว่า ใส่เดี๋ยวมันใส่ยาก แล้วก็จะมีสายซิงค์ แบบใหม่ นั่นคือ อะไรวะจำชื่อไม่ได้ แต่มันเล็กมาก นี่จ้ะ เป็นแบบใหม่ จำชื่อไม่ได้ไปหาชื่อเอาเอง เพราะว่าตอนนี้ง่วงมากยังไม่ได้นอน ก็กดๆมา แล้วก็ เป็นหัว ยู เอส บี ของที่ออสเตรเลีย ทั้งหมดในกล่องก็มีแค่นี้ นะจ๊ะ ต่อไปเราก็มาดู นาโนซิมกัน ว่าเป็นเยี่ยงไร นี่ เบามาก บางมาก เล็กมาก เล็กจริงๆนะจ๊ะ ก็ ขอจบ การแกะกล่องเอาไว้เพียงเท่านี้ เราจะไม่เปิดให้ดู ด้วย เราจะไม่เปิดเครื่องให้ดูด้วย แต่ เครื่องมันบางมาก บางมากๆ เบามากๆ เพราะ what is this called?
iPhone ห้า
What?
iPhone ห้า
Do you want it?
Yes.
Good.
Thank you. Ta. Bye bye.
ก็ขอจบการเปิดกล่องแกะกล่องไว้เพียงแค่นี้นะจ๊ะ ก็ ขอบคุณมากที่ติดตามชม